วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ที่รัฐสภา ก่อนการประชุมสสพรรคก้าวไกล นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีความกังวลใจ หากมีความพยายามนำข้อบังคับการประชุมมาสกัดกั้นไม่ให้มีการเสนอชื่อตนเอง ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 เพราะจะกลายเป็นบรรทัดฐานในการโหวตเลือกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในอนาคต ซึ่งจะทำให้การดำเนินการต่างๆ ยุ่งยากมากขึ้น ทั้งนี้ยืนยันว่าจุดยืนของ 8 พรรคร่วมรัฐบาลยังคงเหมือนเดิม คือการเสนอชื่อตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 พร้อมกับย้ำว่าพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยังต้องอยู่ในสมการทางการเมืองเดียวกัน เพราะเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ อีกทั้งการที่มีการทำ MOU ร่วมกันแล้ว ก็ถือว่าได้ลงเรือลำเดียวกัน ดังนั้นจึงต้องร่วมกันเดินหน้าเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชนให้ได้